สมุนไพรฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรเป็นไม้ล้มลุก สูง สามสิบถึงหกสิบ เซน ทั้งต้นมีรสขม ลำต้นเป็นสี่เหลี่ยม แตกกิ่งก้านออกเป็นพุ่ม ประโยชน์ทางสมุนไพร ชาวจีนใช้ฟ้าทะลายโจรเป็นยามาตั้งแต่โบราณ และมาเป็นที่นิยมใช้ในประเทศไทยก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับ โดยเฉพาะใบทั้งต้นบนดินซึ่งเก็บก่อนที่จะมีดอก จะเป็นยาแก้เจ็บคอ แก้ท้องเสีย แก้ไข้ ความขมจะเป็นยาเจริญอาหาร ได้ศึกษาถึงฤทธิ์ลดไข้ในสัตว์ทดลอง พบว่าสารสกัดแอลกอฮอล์มีแนวโน้มลดไข้ได้ รายงานการใช้รักษาโรคอุจจาระร่วง และบิดประเภทไม่มีตัว